ค่ะ สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าวันนั้นนะคะ ที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะได้ไลฟ์สด แล้วมีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงลูกน้องเก่าก็คือแนนหัทยานะคะทุกคน ซึ่ง แต่ก่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือจะอยู่วงแสงทองฟินแลนด์ใช่ไหมคะ แต่นี่ก็ได้ออกมาเจ็ดเดือนแล้ว แต่บอสบิ๊กก็ยังประทับใจในมิตรไมตรีของน้องแนนหัทยาว่าโอเคน้องแนนน่ะก็คือไม่เคยลบรูปหน้าปกที่มีรูปบอสบิ๊กอยู่นะคะ แล้วเวลาที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์อะไรหรืออะไรเนี่ยน้องแนนก็จะมาคอมเมนต์หรืออะไรตลอดโดยที่ แนนน่ะคือก็ไม่ได้กลัวนะว่าจะมีใครโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาวันนี้นะคะทุกคนหน้า หน้า Facebook Profile ของบอสแพรวนะคะก็ได้โพสต์นะซึ่งเป็นข้อความแชทที่คุยกันกับแนนหัทยาเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามันมี เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเลยอืมฝั่งฝั่ง เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งก็บ้างก็จะบอกให้ แนนหัทยามาย้ายมาอยู่กับบอสบิ๊กอย่างนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เข้าใจอย่างนี้ค่ะทุกคนเพราะว่า เอฟ ซี มันก็ขัดแย้งกันนะใช่ แล้วทีนี้นะ แชทที่แนนหัทยาคุยกันกับบอสแพรวนะคะซึ่งแนนหัทยาก็ได้ บอกบอสแพรวนะคะ ว่าบอสแพรวคะหากมีสิ่งไหนทำให้บอสไม่สบายใจหรือโกรธเคืองหนูขอโทษบอสจริงๆจากใจนะคะไม่เคยมีเจตนาไม่ดีหรือคิดไม่ดีเลยค่ะรักและเคารพบอสแพรวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เสมอเลยนะคะอืมแล้วก็บอสแพรวก็ได้ตอบว่าเรื่องดราม่านั่นบอไม่ต้องคิดมากนะอืมบอสไม่ได้คิดอะไรเลยเห็นตะคูเตอร์เว้าให้ฟังเรื่องดราม่า แต่บอสบ่ได้สนใจและไม่ได้เข้าไปอ่าน นะ เราตั้งใจทำมาหากินทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอใครจะคิดอะไรไม่ต้องเครียดนะเพราะเราไม่มีเวลาเครียด มีแต่เวลาสร้างผลงานให้คนที่รักเรา ให้เจ้าภาพที่รอชมผลงานของเราได้ดูได้ชื่นชมพรุ่งนี้รันซ้อมยาวๆสู้จ้าน้องแนนก็ได้ตอบบอสแพรว่าขอบคุณมากค่ะบอสอ่า นะคะ คือน้องแนนหัทยาเนี่ยเป็นนักร้องสาวสวยหุ่นดีนะคะทุกคนในวงของบอสแพรวซึ่งน้องเนี่ย หน้าตาดีแล้วร้องเพลงก็เสียงดีด้วยนะคะมีผลงานมากมายค่ะ โอเคถ้ามีข่าวล่าข่าวกระแสข่าวมาแรงหรือข่าวบันเทิงอะไรเดี๋ยวจะไปเผือกแล้วเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ